มาต่อกันที่กอล์ฟกันบ้างครับ ตันติกรกลิ่นเพ็งและเอริสาบิณฑจิตนะครับคว้าแชมป์กอล์ฟเยาวชนนานาชาติที่สงขลาครับ กอล์ฟเยาวชนนานาชาติจูเนียร์เอเชียนทัวร์หรือว่า JAT สนามหนึ่งที่สนาม Southern Hill Golf and Country Club อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา รายการนี้นับเป็น1ใน 6 แมตช์แข่งขัน เก็บคะแนนสะสมกอล์ฟเยาวชนนานาชาติจูเนียร์เอเชียนทัวร์ 2023 จะมีการเก็บคะแนนสะสมเพื่อลุ้นสิทธิ์ไปแข่งขันในระดับเยาวชนนานาชาติในต่างประเทศ และได้รับสิทธิ์เข้าร่วมแข่งขันในระดับ LPGA Ladies European Tour Asian Tour Trust Golf Tour รวมถึงอีกหลายทัวร์นาเมนต์อาชีพที่จะจัดขึ้นในเมืองไทยอีกด้วยนะครับ หลังจบวันสุดท้ายในประเภทชายคลาส A วิทยางามหอมทำสกอร์รวม 7 โอเวอร์พาร์ 223 คว้าแชมป์ไปครองครับ ขณะที่ประเภทหญิงคลาส A แชมป์เป็นของปลายฝนพรหมอ่อน สกอร์รวม 14 โอเวอร์พาร์ 230 ขณะที่ในรุ่นโอเพ่นคลาสนับคะแนนของรุ่น A และ B เก็บคะแนนสะสมครับ แชมป์สนามนี้จะได้สิทธิ์ร่วมแข่งขัน Thailand Mix สนามที่ 1 แชมป์ประเภทชาย เป็นของตติกรกลิ่นเพ็งจากผลงานสกอร์รวม 1 โอเวอร์พาร์ 217 ขณะที่ประเภทหญิงเป็นของเอริสาบินจิต สกอร์รวม 2 โอเวอร์พาร์ 218 ครับสำหรับการแข่งขันสนามต่อไปของจูเนียร์เอเชียนทัวร์จะมีขึ้นที่สนามกังปรีกอล์ฟคลับระหว่างวันที่ 17-19 มีนาคมนี้ครับ